เป็นยังไงบ้างคะสำหรับงานวันนี้แบบแฟนๆมากันเยอะมาก
โอ้น่ารักครับก็ทั้งแฟนๆวงมีแล้วก็แฟนๆน้องคริสกับสิงโตก็น่ารักมากๆนะครับทุกคนช่วยกัน enjoy มากๆกับทุกๆเพลงของพวกเรานะครับ
การได้แบบได้เห็นพลังจากแฟนๆส่งมาให้ขนาดนี้
โอ้ คือต้องบอกก่อนว่างานแบบอีเวนต์ห้างเนี่ยพวกเราวงมีนไม่ได้เล่นมานานมากหลายเดือนมาก การได้มาเล่นอีเวนต์ห้างของพารากอน SiamParagon อีกทีเนี่ยก็คือแบบเหมือนเติมพลังบางอย่างใช่ใช่ครับก็สนุกมากครับ
เราได้รับพลังประมาณไหนประมาณ
ก็เป็นพลังงานบวกแล้วกันนะครับใช่เพราะว่ารู้สึกว่าทุกคนแบบส่งไปส่งกลับอ่ะมันมีเหมือนมี energy ตลอดเวลาเลยครับ ครับผม
โควิด
โควิดเหรอครับ
มีความ
เป็นไงครับโควิด
ยังไงฮะ ก็นอนเยอะอยู่ช่วงหนึ่งครับครับผมแล้วก็
<laughs> พอแล้วฮะพอแล้วฮะนอน
เริ่มกลับมาทัวร์กันได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ยังต้องเหมือนรักษามาตรการความปลอดภัยของทุกคนกันอยู่ครับผมแล้วก็ดีใจที่แบบว่าเห็นหลายๆคนที่มาดูคอนเสิร์ตครับเขาก็เหมือนใส่ใจแล้วก็ปรับตัวไปกับสถานการณ์ครับผมทำให้เรายังสามารถมาสนุกด้วยกันได้โดยที่ปลอดภัยด้วย
อ่า ครับ ใช่ ครับผม
แล้วอย่างตัวเราอ่ะมีมาตรการป้องกันตัวเองยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็พยายามดูแลสุขภาพอันนี้เป็นเรื่องแรกเลยครับแล้วก็
ครับ
ความสะอาดทั้งหลายแหล่ทั้งแอลกอฮอล์การล้างมือครับหรือว่า
มาร์ค
คือถ้ามาสก์เวลาเราไปตามสถานที่ต่างๆนะครับผมใช่
ครับ
ครับ ยังไงครับพี่
ต่อไปนี่เวลาใครตอบไม่ยิน
อ๋อ
อ๋อครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ครับผมครับก็ ต้องตอบอีกรอบไหมฮะหรือว่า rerun ได้ไหมฮะ rerun
ได้ ลีลาลีลา
มัน rerun ตั้งแต่ตรงไหนนะฮะเมื่อกี้
โควิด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 ครับ
อ๋อครับ โควิดนะครับก็ ช่วงโควิดก็มีช่วงพักยาวๆกันอยู่ช่วงหนึ่งครับแต่ก็เริ่มกลับมาทัวร์ได้ก็ดีครับผมแล้วเราก็เหมือนได้ดีใจที่ได้กลับมาเจอแฟนๆเพลงแล้วก็หลายๆคนนะครับแล้วก็เห็นการปรับตัวของทุกคนนะครับทุกคนก็เหมือนมาดูคอนเสิร์ตมาสนุกด้วยกันแต่ว่าก็เหมือน ใส่มาสก์นะครับรักษาระยะห่างอะไรเงี้ยครับผมก็ดีครับผมดีใจที่ทุกอย่างมันเหมือนเริ่มกลับมาลงตัวขึ้นครับผม
ครับ
แล้วอย่างวงเราอะมีการดูแลยังไงบ้างเรื่องนี้
ครับ
ดูแลครับก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีก่อนครับผมเรื่องแรกนะครับก็นอนกันให้พอครับทานอาหารออกกำลังกายครับแล้วก็
ครับ
มีเรื่องเจลแอลกอฮอล์ครับการล้างมือครับแล้วก็มาสก์ด้วยเวลาเราไปสถานที่ต่างๆคือจริงๆก็ถอดบนเวทีเพราะว่ามันต้องแบบร้องเพลงต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาที่เราแบบจะต้องไปเจอใครเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็ให้ทุกคนใส่มาสก์กันป้องกันตัวกันให้ดีครับผม
ครับผม
อืม
ถึงเรื่องโชว์บ้างหลังจากนี้จะมีแบบไปโชว์ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
จริงๆก็มี
อืม <coughs> รัวๆช่วงนี้
เรื่อยๆเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆเลยแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ ร้านอาหารร้าน อ่า ร้านเขาเรียกอะไรอะผับโชว์อะไรเงี้ย
อืมใช่
บาร์อะไรเงี้ยก็จะ
มีงานรัวๆเลย
แล้วก็จะมีพวก festival ครับใช่ครับ
อืม
ก็ยังมีเวลาทำอัลบั้มใหม่เนาะ
ก็
ครับ <laughs> ก็คือใช้เวลานอนทำอัลบั้มให้ก็แบ่งเวลาได้แบ่งเวลาได้ครับผม
โอ้ย ได้ได้ได้ ได้ครับ
พูดถึงอัลบั้มใหม่เลยค่ะเป็นแนวไหนอะไรยังไงบ้าง
แนวไหนดีฮะ
ก็เป็นแนวพวกเราเนี่ยแหละครับผมอัลบั้มใหม่ก็จะเป็น อาจจะเป็นความหมายของเพลงเนื้อหาของเพลงก็จะทิศทางก็จะค่อนข้างให้กำลังใจมากขึ้นนะครับให้แบบพูดถึงเรื่องดีๆอะไรอย่างเงี้ยพูดถึงเรื่องความรักพูดถึงเรื่อง
อืม ใช่
การให้กำลังใจกันมากมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ใช่ อืม
คือเป็นเพลงใหม่ทั้งหมด
เป็นเพลงใหม่ทั้งหมดเลยครับยังไม่มีใครเคยฟังนอกจากพวกเรา
มันมาพร้อมความกดดันไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้แบบเพลงเรามีแต่เพลงที่แบบฮิตๆมาแล้วนี่คือเป็นเพลงใหม่
อ๋อจริงๆก็
นั่นก็กดดันประมาณหนึ่งใช่
กด <laughs> กดดันตัวเองจนระเบิดไปแล้วหลายรอบอะตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยกดดันเท่าเดิม <laughs> แต่ก็เป็นความท้าทายอยู่ดีแหละครับก็เชื่อว่าเหมือนว่าแฟนๆของวง
ครับ
Mean ก็น่าจะเฝ้ารอกันบ้างประมาณหนึ่งครับแล้วก็คงต้องฝากแฟนๆใหม่ๆด้วยที่จะเข้ามารู้จักเพลงเราครับก็ฝากไว้ว่าพวกเราตั้งใจทำมากครับผม
ใช่ ใช่แล้วก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ยังไงก็ถ้าครับผม ทำไปประมาณน่าจะ50%ได้ถึงไหม
ครับผม
น่าจะ
<laughs> ถึงก็ได้ถึงได้ถึงแหละ
ใน part ดนตรีใกล้เสร็จแล้วครับเหลือ
อืม
part ผมเนี่ยร้องหัดร้องเนี่ยครับคือผมไม่ค่อยสบายช่วงเดือนสัปดาห์ที่แล้วอะไรก็เลยยังไม่ได้เริ่มแต่ว่าตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวจะลุยแล้วครับ
หัดร้อง <laughs> อืม อืม ครับผม
ครับผม
ด้วยความที่เราทำงานกันเป็นกลุ่มมีการที่แบ่งสัดส่วนงานยังไง
ยังไงนะ
แบ่งสัดส่วนการทำงานยังไง
อ๋อ
อะไรนะครับ
<laughs> สัดส่วนการทำงานนะเอาแบ่งกันยังไงครับ
อ๋อ ก็เราแบ่งเท่าๆกันครับ เหมือนที่เราแบ่งตังค์เท่ากันอะไรเงี้ยเราก็ทำงานเท่ากัน ใช่ครับผม พูดได้เยอะเหรอ
<laughs> ก็ยังไงอะแบ่งก็คือ
จริงๆจริงๆวงเราจะทำงานเหมือนแบบแบ่งกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่ากันก็จะดูด้านดนตรีไปเลยอะไรเงี้ยพัดก็จะแต่งเพลงอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
พี่เต้เขาก็เหมือนแบบว่าในอัลบั้มใหม่เงี้ย
ผม
ก็เป็นเรื่องราวเหมือนแบบเอาเรื่องราวมาจากพี่เต้ในการแต่งเงี้ยส่วนผมก็
อืม
จะดูเหมือนแบบภาพรวมๆในการโปรโมทเพลงอะไรอย่างงี้ครับใช่ประมาณนั้นครับ
อืมใช่ครับผม
ใช่
อันนี้บอกชื่ออัลบั้มใหม่เลย
ชื่ออัลบั้ม
ชื่ออัลบั้มเหรอ
ยังไม่ได้
<laughs> คือ
อยู่ใน50%ที่เหลือ
อ่าใช่มันคือ
คืออัลบั้ม คือเป็น
ถกเถียงกันอยู่ถกเถียงกันอยู่
ค่อนข้างจะเป็นเรื่องยากครับเหมือนตั้งชื่อลูกประมาณหนึ่ง
เออ
เออใช่ใช่ใช่
ใช่
คือมันมีชื่อที่ชอบแล้วล่ะแต่ก็ยังแบบเหมือนต้องยังอยากหาอยู่เพราะยังมีเวลาอะไรกัน
ก็ ใช่ ใช่
ก็แฟนๆหรือว่าพี่ๆคนไหนมีไอเดียก็ส่งมาได้นะครับในเพจหรือใน IG วง <laughs> เราจะเข้าไปคอยดูครับเผื่อมีชื่อแนะนำครับโดน
ครับผม ครับ
ปีใหม่กำลังจะมาถึงแล้วเราอยากให้มีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคน
ปีใหม่
ๆโอ้
สิ่งดีๆ
อยากให้เกิดขึ้น
ขอ
<laughs>
กับคนทั้งโลกแหละ
ครับผม
ใช่ใช่
จริงๆแล้วหมายถึงว่าสถานการณ์ในปีที่ผ่านมาก็หนักอยู่สำหรับโลกเราเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่า
ขอให้สถานการณ์
อืมอืม
ล่าสุดก็มีข่าวว่าเขาคิดไอ้นี้ได้แล้ววัคซีน
วัคซีน
วัคซีนมาแล้ววัคซีนมาแล้ว
ได้แล้วอะไรเงี้ยก็เป็นแบบแนวโน้มที่ดีสำหรับทุกคนก็
ครับ
อืม
หวังว่าทุกอย่างมันจะเข้าที่เข้าทางขึ้นเรื่อยๆครับผม
ครับ
ครับ
อวยพรปีใหม่
ครับผม ก็ใกล้ปีใหม่นะครับก็ขออวยพรปีใหม่ให้ทุกๆคนนะครับ มีความสุขมากๆนะครับขอให้ ปีนี้เป็นปีที่เรียกได้ว่าน่วมไม่สุดของทุกคนก็คือหลังจากนี้จะไม่มี ความโหดร้ายแบบนี้อีกแล้วนะครับก็สู้ๆครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับผมขอให้ ทุกอย่างมันดีขึ้นนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ